สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้อยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกผมอีกเช่นเคยนะครับ CommanderPanzer TH นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่มาใหม่กันสักหน่อยนะที่มีกิจกรรมที่เราได้เจอบ่อยแล้วที่ชื่อว่าห้องทดลองลึกลับครับซึ่งรอบนี้ก็กลับมาอีกครั้งให้เราได้ผ่านทรัพยากรนะครับผมนะก็วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายสักหน่อยเผื่อสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เข้าใจ เขาเรียกกิจกรรมนี้ในบางอย่างนะเพราะว่ารอบนี้มีของมาเพิ่มนะครับผมเพราะปกติเราจะมีแค่นี้ใช่ไหมปกติจะมีแค่ว่าเอาทรัพยากรอย่างเช่น booster เนี่ยเราอธิบายก่อนแล้วกันเนาะว่ากิจกรรมผ่านทรัพยากรนี้จะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเนี่ยเอาทรัพยากรต่างๆมาผ่านเป็นน้ำยานะครับขวดน้ำยาแบบนี้เพื่อมาแลกของตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะแบบนี้ว้าวนะก็จะมีแบบ นี่ฉากพื้นหลังนี่พื้นหลังก่อนอันนี้เอาง่ายๆก่อนนะแล้วก็มีแลกเป็นรถนะครับรอบนี้จะเป็นอ่านไม่ออกผมอ่านว่า TVP 100แล้วกันนะก็พยายามพิฆาตเชโกสโลวาเกียนะครับ แล้วก็มี Super Hurricane ให้แลกเช่นกันนะแต่นี้จะแลกเป็นเศษนะก็แลกจนครบได้นะก็ได้เป็นรถ1คันครับแล้วก็ลายแล้วก็กองครับผม ส่วนนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายนะก็หลักๆเลยอย่างแรกเราก็ต้อง วิธีการแลกก็ง่ายๆเลยครับดูตรงนี้เลยครับเนี่ยมันจะเป็นพวก booster ทั้งหลายแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะมีบอกเลยว่าเรามีเท่าไหร่นะอย่างเช่นอันนี้ อะไรนะมันเป็น booster ตัวเร่งช่วงพักไงก็เอามาแลกได้ครับอย่างนี้ครับผมแล้วก็กดแลกเปลี่ยนนะครับผมนะใครที่อยากจะแลกนะก็ตามนี้เลยบัญชีพิเศษสามารถแลกได้เช่นกันแต่ผมมองว่าอันนี้ไม่ค่อยคุ้มแล้วเพราะว่าบัญชีพิเศษมันหายากนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีซื้อด้วยทองด้วยเดี๋ยวนี้มันก็เลยอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะแต่ถ้ามีเยอะก็แลกได้ครับผมเนี่ยแล้วก็มีแลกต่างๆใช้ทองแลกก็ได้ครับนี่แล้วก็มีพวก เขาเรียกนะบัญชีพิเศษที่แบบว่ากดใช้อันนี้เขาเรียกว่าแบบกดใช้ใช่ไหมถ้าไม่ใช้ก็เก็บไว้ได้ใช่ไหมเนี่ยก็แลกได้เช่นกันนะใช้เงินแลกได้ใช้ ดาวทองแลกได้เช่นกันครับอันนี้กิจกรรมนี้ก็เข้าใจไม่ยากครับนี่แลกตามนี้แต่มันจะมีส่วนที่เข้าใจยากขึ้นเช่น กิจกรรมส่วนนี้ได้เพิ่มสกุลหนึ่งเข้ามาที่ชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวให้ดูในตู้นี้ก่อนมันเคยเรียกว่าอะไรนะ บัตรตำนานนะครับผมนะจริงๆมันไม่ได้มาครั้งแรกหรอกเพียงแต่รอบที่แล้วมันยังไม่ได้ใช้ครับผมนะ บัตรแน่นอนว่านี่บัตรมันจะมีอยู่ประมาณ4ระดับผมนับตั้งแต่บัตรปกตินะครับผมนะ บัตรหายาก บัตรมหากาพย์และบัตรตำนานนะครับผมนะซึ่งการที่เราจะมาเปิดตรงส่วนข้างบนนี้ได้ต้องใช้บัตรตำนานครับสมมติอันตรงนี้จะแลกรถต้องใช้บัตรตำนาน100ใบครับผมนะหรือไม่คุณก็สุ่มกาชาจากตู้ BZ74-1 นะครับผมนะ ซึ่งอันนี้จะมีโอกาสได้รถหรือไม่ก็ได้เป็นทองเป็นอะไรอย่างอื่นในนี้ครับผมนะหรือไม่ก็ได้เป็นเศษรถคันอื่นนะครับผมเนี่ยมีสโกด้า T45 ชาเลอมาน LT 4M2 มี เอาว่ามันคือแครอท 45T แล้วกัน แล้วก็ คาโลแล้วก็ T54E2 ครับผมนะ อันนี้ก็จะใช้ตัวบัตรพิเศษในตำนานเช่นกัน กูเรียกอะไรเนี่ยเอาเป็นว่านั่นแหละ นี่มันคือบัตรตำนานครับผม ซึ่งบัตรตำนานได้จากกล่องนี้ครับผมนะ ซึ่งมันเป็นโอกาส drop นะครับ เวลาจะเปิดก็แน่นอนว่ากล่องนี้ใช้น้ำยา650ในการเปิด1ครั้งครับผม บัตรตำนานหาได้จากตรงนี้เท่านั้นนะครับผมนะ ก็มันเลยยากนิดนึงเป็นกิจกรรมที่แบบว่าอาจจะจุกจิกนิดนึงนี่ ถ้าคุณดวงดีคุณอาจจะได้บัตรตำนานเลย ซึ่งได้ทีละ2ใบนะ แต่ถ้าคุณดวงไม่ดีคุณอาจจะได้แค่ใบนี้ แล้วก็ต้องมา craft ด้วยเนี่ย ได้2อันเพื่อจะ craft เป็นบัตรนี้ ได้3ใบ3ใบเพื่อจะ craft เป็นบัตรหายาก1ใบ เอ๊ะเป็นบัตรสีม่วงนะ ถ้าจะผิดแล้วก็ ตีลำดับไปเรื่อยๆเนี่ย คือถ้าคุณดวงไม่ดีได้แค่นี้ก็อาจจะต้องรอ craft อย่างนี้ คือกิจกรรมนี้มันจะยากตรงที่ว่าเนี่ย มันต้องใช้บัตรตำนานไงไอ้สองอันนี้ถ้าสมมติอยากได้นะ กิจกรรมก็จะประมาณนี้ ในนี้ก็จะมีรถเหมือนกันนะนี่มีรถ scatter แล้วก็รถเศษรถทั้งหลายมีทองนะครับ แล้วก็มี booster ด้วยนะ เผื่อใครได้ booster เป็น booster หลับสีม่วง ก็ถ้าได้ก็ถือว่าดี แน่นอนว่าเดี๋ยวเราพูดถึง BZ74 แบบ preview หน่อยแล้วกันสำหรับคันนี้นะ ก็ BZ74-1 นะครับผมนะ ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราขออ่านสเปคคร่าวๆก่อนนะสำหรับคันนี้ก็ ผมก็เท่าที่ดูแล้วก็ถือว่าเกาะใช้ได้นะเนี่ยป้อมหนาอยู่แล้วตัวถังก็หนาใช้ได้ แต่ผมยังไม่ได้ส่องในแอปนะว่าเป็นยังไง แน่นอนว่าคันนี้เป็นรถถังหนักระดับ9ครับผมนะ ปืนโหลด13วิความเสียหายต่อนาที2001ก็อันนี้ก็กลางๆอยู่แล้ว แล้วก็ วู damage เฉลี่ย460ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะ แล้วก็กระสุนหลักเป็น APCR หรือเจาะเกราะผสมแบบแข็ง กระสุนพิเศษเป็น heat นะครับผมหรือระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถัง ก็ดูใช้ได้นะ แต่ผมว่ามันอาจจะแอบแพงไปนิดนึงสำหรับรอบนี้นะ ก็คือใครจะเล่นกิจกรรมผ่านทรัพยากรรอบนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างแพงเลยทีเดียวสำหรับการเจ้าคันนี้ แล้วถ้าได้ดูมันดูไม่มีอะไรเด่นขนาดนั้นก็โอเคนะ แต่ว่าผมมองว่าแพงไปเลยสำหรับ แพงไปเลยสำหรับกิจกรรมห้องทดลองลึกลับ หรือกิจกรรมเผาทรัพยากรที่หลายคนเรียกกันใช่ไหมแพงไปนิดนึงสำหรับกิจกรรมรอบนี้เพราะว่ามันใช้บัตรตำนานถึง100ใบ ซึ่งมันไม่ได้หาง่ายไงมันไม่สามารถได้โดยตรงจากการแลกไงเนี่ยมันยากตรงนี้สำหรับกิจกรรมรอบนี้ ต้องได้จากการสุ่มเท่านั้น ซึ่งถ้าคุณดวงดีคุณได้ทีละ2ใบก็จะเร็วหน่อย คุณก็จะเสียไอ้น้ำยานี่เยอะ แต่ถ้าคุณดวงไม่ดีคุณเสียน้ำยาบานเบิดแน่นอนครับผม หรือไม่คุณก็ต้องลุ้นดวงเอาว่าคุณเอาบัตรมาสุ่มนี้เพื่อออก ไม่มีการันตีนะครับ ตรงนี้ไม่มีการันตีออกเลยนะ ไม่มีแบบได้แบบพวกอะไรนะ แบบการันตีในที่แบบว่าได้จากกล่องไม่มีครับ ดังนั้น อันนี้คือการเสี่ยงโชค แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงโชค อันนี้ครับผม ประมาณนี้กันสำหรับกิจกรรมทดลองลึกลับเดี๋ยวเราดูกิจกรรมที่เหลือกันนะ ตอนนี้กิจกรรมที่ยังอยู่ก็น่าจะเป็นกิจกรรม ฤดูกาล6เส้นขอบฟ้าใหม่นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมยาวต่อเนื่องครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวบอกที่เล็กๆลับๆน้อยๆสำหรับกิจกรรมนี้หน่อยครับผมนะ สำหรับใครที่ได้กล่องนี้นะครับผมอย่ามาวิจัยตรงนี้เด็ดขาดนะครับผมนะนี่ถือว่าบอกไว้เพราะว่าอันนี้ถือว่าแชร์ผมไม่แน่ใจว่ามีใครหลงกลไปกดอันนี้บ้างหรือเปล่านะแนะนำว่าอย่าเอามาซื้ออย่ามากดใช้อีเวนต์ตรงนี้นะครับผมนะว่ามันจะถึงปืนนี้มันใช้เยอะนะครับผมนะอันนี้คือบอกไว้เฉยๆนะไหนๆก็แถมไว้แล้วอ่ะนี่นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะเราสามารถมากดวิจัยตรงนี้ได้นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องแบบ ไปกดจากกิจกรรมนะครับผมนะจะทำให้เราประหยัดไอ้กล่องนี้ได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมนะ ทำให้มีโอกาสที่สายฟรีน่าจะแตะที่เขาเรียกสายฟรีน่าจะเก็บได้หมดครับถ้าเรามากดตรงนี้นะ สำหรับ Destiny นะนี่คือบอกไว้เฉยนะเป็นกิจกรรมพ่วงต่อเนื่องไงอย่ามากดในนี้ครับไม่คุ้มนะเห็นผมไหม ผมได้ตรงนี้ผมไม่ไปต่อเลยเพราะว่าผมได้คนบอกจากคนดูมาแล้วอันนี้อย่ากดนะครับ ไอกิจกรรมที่ได้กล่องมาอย่ามากดตรงนี้ยกเว้นว่าคุณจะข้ามทองอะไรเงี้ยยกเว้นคุณจะกดข้ามถ้ากดข้ามมันมีวิธีเดียวเพราะว่า มันต้องกดจากอีเวนต์กดจากตรงนี้ไม่ได้ไงกดจากตรงนี้มันไม่มีแบบใช้ทองตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าจะเป็นสายฟรีนะครับเอากล่องมากดแค่ตรงนี้พออย่าไปกดในอีเวนต์ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ การอธิบายอีเวนต์ในวันนี้ผมแล้วก็แถม Destiny ซะหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมว่าไม่แน่ใจว่ามีหลายคน เขาเรียกนะรู้หรือยังนะอ่ะประมาณนี้กิจกรรมลึกลับ เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมีแบบกิจกรรมไหนมาอีกผมก็อาจจะทำคลิปอธิบายอีกนะเผื่อแบบมีใครไม่เข้าใจครับผมนะ วันนี้ก็ขอลาเพียงครับผมเจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับ ก็ถ้าอธิบายตรงไหน ผิดพลาดไปตรงไหนก็เสริมได้นะครับผมนะไปแล้ว